หมอเฉลิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณรณกิจครับ สวัส
ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ดีครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่วันนี้ได้ให้เวลากับ Mitihoon เรามาสัมภาษณ์เพื่อให้นักลงทุนเป็นข้อมูลข่าวสารในการตัดสินใจลงทุนครับคุณหมอครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับผม ตอนนี้ธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ BCH เองเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนกับช่วงก่อนโควิดใช่ไหมฮะ ก็เลยอยากจะทราบหมอว่าหลังจากโควิดมาแล้วเนี่ยเรามีพัฒนาการอะไรเพิ่มเติมมีอะไรใหม่มียังไงบ้างครับคุณหมอครับรบกวนเรียนข้อมูลข่าวสารให้เราทราบนิดหนึ่งครับ
ครับ จริงๆครับเอ่อจริงๆแล้วในปีที่แล้วปีหกหกเนี่ยก็เป็นหลังจากโควิดชัดเจนเลยนะครับ เพราะโควิดปัจจุบันเนี่ยมันจะติดกันเยอะนะครับ
ครับ
แต่อาการไม่รุนแรง
ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินกิจการสถานพยาบาลก็กลับมาเป็น new normal ของตัวเองเหมือนปกติก่อนโควิดนะครับ
ครับ
นี่ในเครือของเราเองเนี่ยจะมีอยู่ฐานลูกค้าเราจะมีอยู่สามกลุ่มนะครับ
อา ครับ
กลุ่มคนไทย กลุ่มชาวต่างชาติ
ครับ
และก็กลุ่มประกันสังคมนะครับ
ครับ
ถามว่า development ของเราเนี่ยก็ของสองด้านนะครับ ถ้าด้านสาขาเก่าๆเนี่ยเราเรียกคำว่าอัปเกรดโรงพยาบาลคือใส่เทคโนโลยีและหมอในแนวลึก
อืม
แล้วก็มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ตัว physical ทั้งหมดให้มัน modernize เหมือนเพราะบางโรงพยาบาลอายุ
ครับ
สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งการออกแบบสมัยเก่ากับสมัยใหม่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนฐานอีกงานหนึ่งในเชิงบริการเนี่ยเรามุ่งเน้นไปเรื่องของการส่งเสริมป้องกันโรคที่มากขึ้น
ครับ
เป็นเชิงรุก เพราะเรายังมีความเชื่อว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าว่าท่านจะเป็นอะไรอะไรนะครับแล้วตลาดตรงนั้นไม่ใช่ตลาดเล็กนะครับ
ครับ อืม นะ
อีกการหนึ่งที่เราเสริมเข้ามาเพิ่งอยู่อินเทนก็คือเรื่องของศัลยกรรมตกแต่ง ซึ่งเราจะขยายปีนี้เพิ่มให้เป็น ห้า สาขานะครับศัลยกรรมตกแต่งซึ่งอยู่ในเทรนอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็
อา
เป็นส่วนของการไม่เจ็บป่วยนะครับกับการวินิจฉัยโรคล่วงหน้า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ genomic นะครับ
ครับ
ในเรื่องของ advance ต่อมากขึ้นไปอีกก็คือการเก็บสเต็มเซลล์ของตัวเอง
อืม อา
นะครับ มาจากไขมันเนี่ยนะครับเก็บได้ตั้งแต่อายุ
อา
สิบ ขวบ จนถึง
ครับ
เก้าสิบ ปีนะครับ ถ้าดีที่สุดก็เก็บตั้งแต่เราแรกเกิด
ครับ
แต่รุ่นพวกเราคงไม่ได้เก็บหรอกครับ มันไม่มีเทคโนโลยีอันนั้น
อาไม่ไม่ทันแล้วรุ่นเราตอนนั้นยังไม่มีเรื่องนี้นะครับ <chuckles>
ครับผม นะครับ อีกแนวทางหนึ่งนอกจากอัปเกรดในศูนย์เก่าๆของเราปัจจุบันเรามี สิบห้า โรงพยาบาลกับ สอง โพลีคลินิกนะครับ
ครับ ครับ
และก็คือการขยายหาตลาดใหม่ ซึ่งขณะนี้เราปักธงเพื่อภายในหลังจากนี้ ห้า ปีเนี่ยเราจะครบ ยี่สิบ สาขาที่เราปัก
ครับ
ปักธงไปแล้วก็คือเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีศูนย์รังสีรักษาแบบครบวงจรเพื่อตอบโจทย์ปัจจุบันนี้เนี่ยทุกๆกองทุนพื้นฐานของประเทศนะครับเขาจะมี
ครับ ครับ
Cancer Anywhere สังเกตที่เขา พีอาร์
อืม
ไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะขึ้นทะเบียนเราจะเปิดประมาณกรกฎานะครับ
ครับ
ควอเตอร์สามเนี่ยจะรับรู้กันเต็มๆนะครับนะครับ
อืม
อันนั้นก็ชัดเจน อันที่สองคือเกษมราษฎร์สุวรรณภูมิในเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่นะฮะ เป็นโรงพยาบาลที่จะมีองค์ประกอบสมบูรณ์แบบคล้ายๆเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะฮะเพราะเราอยู่เราอยู่ในดงของผู้ประกันตนสูงมากนะครับ
ครับ อืม
นะฮะตรงนั้นผู้ประกันตนเป็นจังหวัดนี้สองล้านกว่าคนเลยนะครับ ยังขาดอีกเยอะนะครับ
โอ้ ครับ
นะครับ แล้วก็อันที่สามที่เราซื้อที่และเป็นข่าวไปแล้วก็คือเกษมราษฎร์ระยองในเนื้อที่
อืม
สามสิบ ไร่เพื่อหาตลาดใหม่นะครับที่เราจะอยู่ในเทศบาลนครมาบตาพุดนะครับ
ครับ อืม ครับ
นะฮะจะติดกับเมืองห่างจากเมืองประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับนะครับ
ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เราค่อนข้างจะ decision ไปแล้วก็คืออ่าที่พัทยานะครับ ซึ่งเรามีที่ดินเดิมอยู่ สิบหก ไร่อยู่พัทยากลางนะครับ
อืม
อันนี้คือสาขาที่เราจะขยายให้ครบเป็นยี่สิบ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ในส่วนหนึ่งก็อาจจะมีหลายเราศึกษาเรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ อยู่ด้วยกับ
ครับ โอ้ อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ
บางบางกลุ่มโรงพยาบาลครับผม อันนี้ก็เป็นแนวโน้มในการขยาย
คือเอ็ม แอนด์ เอกับ เอ็ม แอนด์ เอ กับโรงพยาบาลที่อยู่ ที่อยู่ภายนอกใช่ไหม นอกเครือ ยังไม่เกี่ยวกับเครือเรา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมเป็นมีเป็นความถนัดเพิ่มเติม หรือว่าเป็นความชำนาญเฉพาะทางอะไรหรือเปล่าครับ เอ็ม แอนด์ เอ
จริงๆแล้วเท่าที่เราดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางนะฮะ
ครับ
เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่เขามีจุดโดดเด่นของของเขาโดยเฉพาะเลย
ครับ
ซึ่งเขาอาจจะเป็นลีดในด้านนั้นเนี่ยในระดับประเทศนะครับ
ครับ อ้อ นะฮะทีนี้ผมมา
อันนี้คือทางขยายครับครับ
ผมมานั่งดู ดูที่อาจารย์ได้ ได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ ก็คือการบุกไปที่ฝั่งตะวันออก ก็คือระยองเนี่ย เอ่อ พื้นที่ใหญ่ทีเดียว สามสิบ ไร่ ตรงนี้เราคาดหมายไหนครับ พนักงาน เอ่อ โรงงานหรือเปล่าครับ ตรงนั้น
อ่าจริงๆแล้วเราอย่างนี้นะครับ เราเนี่ยเนื่องจากถ้าเรากลับมาดูในกลุ่มของเราเนี่ยเรามีอ่ แบรนด์โรงพยาบาลอยู่สี่แบรนด์นะครับ แบรนด์ที่หนึ่งคือ
ครับ
World Medical Center อันนี้เป็นลูกค้า
ครับ
foreign ชาวต่างชาติกับพรีเมียมนะครับ แล้วก็ผ่านประสบการณ์มาสิบกว่าปีแล้วนะครับแบรนด์นี้เราจะเอาลงที่พัทยานะครับ
ครับ ครับ
จะไม่มีผู้ประกันตนนะครับ ส่วนแบรนด์ที่เป็นเกษมราษฎร์แล้วก็
อ๋อ
location อย่างเกษมราษฎร์สุวรรณภูมินะครับเนื้อที่ใหญ่มากจะทำเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนตรงนั้นเนี่ยจะมีผู้ประกันตน เพราะผู้ประกันตน
มีประกันตน
ล้อมเราอยู่เกือบล้านคนนะฮะบริเวณของเรานะประมาณห้ากิโลเมตรเนี่ยเกือบล้านคน
รอบแอเรียนั้น โอ้โฮ
ครับนะครับ ส่วนระยองเนี่ยจะเป็นแต่ก็มีลูกค้าเงินสดด้วยนะครับ เนื่องจากการดีไซน์ตึก
ครับ
เพราะเราต้องต้องเป็นลูกค้าเงินสดกับลูกค้า
ครับ ก็หลากหลายหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ แต่แยกพื้นที่กันชัดเจนนะครับ ส่วนระยองก็
อ๋อ
concept เดียวกับสมุทรปราการครับ
ครับ ระยองก็คล้ายกัน ตรงนั้นระยองเนี่ยเรา เซอร์เวย์ ดูแล้วเนี่ยมี มีผู้ประกันตนปริมาณมากน้อยแค่ไหน?
จริงๆแล้วผู้ประกันตนที่ระยองค่อนข้างสูงนะครับ เราห่างจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดที่ไฟไหม้เมื่อไม่กี่วันนี้
ครับครับ
ประมาณสักหกกิโลฮะ
ครับ ๆ
นะครับ เป็นต้นทางของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งจะมีผู้ประกันตนอยู่สูงนะครับ
ครับ
แต่ความต้องการเนี่ยของตลาดเงินสดก็มีสูง เพราะฉะนั้นเราดีไซน์ตึกเนี่ยประกันสังคมฟอร์หนึ่งตลาดเงินสดอีกฟอร์หนึ่งแล้วก็ทำให้ครบถ้วนมีศูนย์โรคหัวใจศูนย์ผ่าตัดหัวใจทั้งปากน้ำและที่ระยองครับ
อืม
จะได้ไม่ต้องมีการขนส่งผู้ป่วยในยามวิกฤตชีวิตครับ
อืม อา อา ก็ผม ผม เอ่อ ดูที่ ที่อาจารย์ได้ ได้ คัฟเวอร์ มาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่า เอ่อ ของ เอ่อ BCH เราเนี่ย เรามีเป้าหมายในการที่จะขยายทั้งในเรื่องของ เอ่อ ศูนย์การรักษานะครับ ความซับซ้อนของโรคนะฮะ แล้วก็สาขา แล้วก็ โอ้ ไปถึงขั้นลึกเลย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รังสี อะไรต่อมิอะไรด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้เหมือนกับว่าเรากำลังจะก้าวไปสู่ระดับการครบวงจรเกือบทั้งหมดเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราเทรนของเราเนี่ยแม้กระทั่ง center lab ของกลุ่มนะครับ เราไม่เคยส่ง lab ออกไปอยู่ข้างนอกนะครับ
ครับ
จะเป็น center lab ของกลุ่มเป็น
อ๋อ
lab กลางนะครับ
อาๆ
แล้ว genomic ก็อยู่ในในศูนย์นี้ด้วย genomic คือจีโนมที่เจาะและพยากรณ์ทางสายเขาเรียกรหัสพันธุกรรม
อา
ซึ่งเราทำมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น จะจบที่ตัวเราเอง แม้ก็ผลพยาธิผลชิ้นเนื้อต่างๆ
อืม
จบที่ตัวเราเองหมด
ครับ
นะครับ ส่วนในกรณีของ cancer ศูนย์รังสีรักษา ในภาพปกติสมัยก่อนเนี่ยเรามีผู้ประกันตนอยู่ล้านกว่าคนเนี่ยเราจะต้องส่งไปซื้อบริการที่หน่วยที่เขามีรังสีรักษานะ
ครับ ครับ
ครับปีหนึ่งหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านอยู่แล้ว ขณะนี้เราก็เซ็ตที่ตัวเราเองแล้วจบที่ตัวเราเอง
อือฮึ
และจะมีคนภายนอกมาส่ง
ครับ
เนื่องจากว่า Cancer Anywhere เนี่ยหลักการของเขาอย่างนี้นะครับ ผู้ถือบัตรประกันสังคมนะครับสิบกว่าล้าน
ครับ
สิบสามล้านกว่าคนเนี่ย ถ้ามีศูนย์ไหนที่ขึ้นทะเบียนเสร็จแล้ว ไม่จำเป็นต้องบัตรของเกษมราษฎร์นะครับ
ครับ
บัตรที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับแล้วก็การพัฒนาอีกอันหนึ่งที่เขาแยกระหว่างเจ้าของบัตรก็คือทันตกรรมเคลื่อนที่
ครับ อ๋อ
ซึ่งเราจดบริษัทใหม่นะครับ
อา
เราจะมีโมบายทันตกรรมเคลื่อนที่ไปที่สำนักงานของท่าน
ครับ
เช่นว่าของคุณรณกิจมี สองสามร้อย คน ปีผู้ประกันตนโดยกฎหมายบังคับ
ครับ
แล้วผมส่งไปตรวจ พี แอนด์ พี ซึ่งเป็น พี แอนด์ พี ที่ทำได้เกือบทุกปี ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน
อือฮึ
แล้วผมไปบริการท่านที่ออฟฟิศเลยครับ
ครับ
ท่านจะไม่เสียเวลาพนักงานนะครับ
ครับ อืม
อันนี้เป็นเป็นในแหล่งเลย ปีนี้ในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันโรคจะเป็น
ครับ
part หนึ่งที่จะเป็น growth driver ที่เราพยายามผลักดัน แล้วทำให้ผู้ประกันตนได้ประโยชน์สูงสุด เราเข้าไปที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
ซึ่งปกติสิ่งพวกนี้เราอย่างสภาอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
เราเป็นโรงกลุ่มโรงพยาบาลเดียวที่ได้ contact กับสภาอุตสาหกรรมต่อเนื่องกันเป็นปีที่ห้าทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม
ได้ได้เป็นแพ็กเกจใหญ่นะครับ
โอ้นี่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการที่เรา contact กับสภาอุตสาหกรรม ก็เท่ากับว่า นิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ภายใต้สภาอุตสาหกรรม เราก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการในเรื่องของการรักษาได้ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ในการส่งเสริมป้องกันโรคคือตรวจสุขภาพ ซึ่งจะลด
ครับ
cost เพราะมันเป็นกฎหมายบังคับ มันก็ลด cost ของโรงงานอยู่แล้ว ระบบมันเริ่มเปลี่ยน
อืม
เราก็ไปบริการในโรงในโรงงานอุตสาหกรรมของสภาอุตสาหกรรมทั้งหมด
ครับ
แล้วเราได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ได้ของตำรวจแต่ละภูมิภาคด้วย ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องเช็คร่างกายนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเทรนด์ที่ถูกต้อง เจอเจอก่อน ดีกว่าเจอที่หลัง
ครับ
รักษาก่อน
อา
ในอนาคตต้นทุนของการป้องกันโรคเนี่ยมันจะไปลดการรักษาที่มาช้าเกินไป
ใช่ นะครับเป็นการรักษาแบบป้องกันไว้ก่อน
ครับ
ดีกว่าที่ให้มันเกิด ใช่ไหมครับ อาจารย์ครับ
ใช่ครับ เช่นว่ามะเร็งเนี้ยไปเจอขั้นที่หนึ่งมันรักษาหายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่มาขั้นที่สามมันก็
อา ก็เหนื่อยหน่อย
ไม่ไม่ไม่ถูกต้องแล้วมันจะแพงแล้วจะเป็นภาระประเทศด้วย
อา
เพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยเราเลยมุ่งเน้น
อา
proactive ส่งเสริมป้องกันโรคทันตกรรมเคลื่อนที่ตรวจเช็คร่างกายเคลื่อนที่ไปในแหล่งที่เขาทำงานอยู่
ครับ อืม
เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมก็จะได้ประโยชน์สูง เพราะว่าเขา
ครับ
สามารถให้รายการมาสลับกันไปคนละครึ่งชั่วโมง เช่นไปทำฟันอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เสียเวลาต้องให้เด็กเดินทางอะฮะ
อา อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นการบริการที่ถึงสถานที่เลย แล้วก็ประหยัดต้นทุนทั้งสองฝ่าย ประหยัดเวลาทั้งต้นทุนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับทีนี้
ใช่ครับ
ผมมานั่งดูอย่างที่คุณหมอได้ ได้ ได้ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของเราอยู่ในช่วงของการขยายโรงพยาบาลนะครับ ปรับปรุงสาขาต่างๆ แล้วเราก็มีแผนที่ เอ็ม แอนด์ เอ ด้วย สองสาม เรื่องเนี่ยมันใช้เงินทั้งนั้นเลย เรา เราได้เตรียมเงินทุนตรงนี้ไว้มากน้อยแค่ไหน แล้วเรา เราเพียงพอหรือเปล่าครับ
อ่าจริงๆแล้วต้องต้องเรียนเลยนะครับถ้าเราไปดูงบงบการเงินของบริษัท
อา
เรา financial debt เราน้อยมากนะครับ ศูนย์จุด
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์สาม เองนะครับ
อา อา ก็ถือว่า
financial ดีเลยนะ financial debt เราต่ำมากครับต้องต้องเรียนว่าเราคืนเงินกู้ไม่ว่าจะรูปของบงของบอลหมดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่
ครับ
quarter หนึ่งเราก็คืนไปอีกพันล้านเลยเลยทำให้ financial debt ที่เสียดอกเบี้ยเนี่ยแค่ศูนย์จุดศูนย์สาม
ครับ
นะครับทีนี้กระแสเงินสดของเราจาก
ครับ
operation ปีหนึ่งเนี่ยน่าจะตกอยู่ประมาณ สองพัน สองพันนะครับ
ครับ ครับ
หรือ สองพัน เนี่ยนะครับเราก็สามารถขยายโรงพยาบาลโรงนึงก็ตกประมาณ สองพัน ล้านนะครับขยายได้ไปเพราะการสร้างโรงพยาบาลต้องใช้เวลาเพราะนั้นเราดู
อืมครับ
lag time ตรงนี้ด้วยตอนนี้เราลดภาระดอกเบี้ยออกไปเพื่อให้ต้นทุนเงินมันต่ำที่สุด
ครับ ครับ
ดูสถานการณ์การเมืองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวแปรนะครับแต่ตอนนี้ที่เราปักธงเนี่ยเราจะสังเกตว่าจะมี
ครับ
period ของเวลาจะมี lag time อยู่ปีหนึ่งถึงสองปีนะครับที่จะเกิดขึ้นจนครบภายในห้าถึงหกปีเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง
ครับ ครับ
cash flow นี้ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรเลยอาจจะไม่ต้องกู้เพิ่มเอาจาก
ครับ
free cash flow จาก operation ครับ
ก็คือ Cash Flow จากการดำเนินงานปกติเราก็เพียงพอแล้วนะ ยิ่ง ยิ่งมี ดี อี ต่ำ บี นี่น่าจะ น่าจะ ดี น่าจะต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมารอบหลายปีเลยมั้งครับ นะฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าเนื่องจากตอนตอนวิกฤตโควิดเนี่ยสองปีนั้นเนี่ยเรามี
เพราะฉะนั้น ตรงนี้
net เอ็น ไอ อยู่ใกล้ๆหมื่นล้านนะครับ
ครับ ใช่
แต่ตอนนั้นเราทำงานหนักมากที่โรณกิจทำงานหนักมากเรามี
นะครับเพราะว่า ครับ
Hospital เป็น สองหมื่น กว่าห้อง นะครับแต่ผ่านไปแล้ว
อาเพราะ <chuckles> เฉพาะในช่วง สอง ปีโควิดนี่ท่านคว้ากำไรไปทั้งหมดก็ เก้าพัน ร ร่วม เก้าพัน กว่าล้าน เก้าพันแปดร้อย ล้านนะครับ
ใช่ใกล้ๆหมื่นนะครับครับ
แหม นะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์กลับมาสู่ภาวะปกติ เมื่อ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ BCH ทำกำไรได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ก็สูงกว่าช่วงปกติของก่อนโควิดด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เป้าหมายในการขยายของในเรื่องของรายได้ แล้วก็กำ เอารายได้ก่อน ท่าน ท่านมองว่า เอ่อ ในปี ในครึ่งหลังปี หกเจ็ด นี้เติบโตเป็นอย่างไร แล้วก็ในปี หกแปด มองเป้าหมายการขยายตัว เอ่อ มากน้อยแค่ไหนครับ
คือถ้ากลับไปดู pattern ของเรานะพี่รณกิจในปี หกเจ็ด เนี่ยเรายังคาดหวังว่าโตสอง digit แน่นอนนะครับแล้วท่านสังเกตว่าไอ้
ครับ
bottom line บรรทัดสุดท้ายเนี่ยตัว เอ็น ไอ เรา growth มาค่อนข้างจะเยอะนะครับยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าเราเห็นปัญหาเช่นว่า forex loss จากนครหลวงเวียงจันทร์ขณะนั้นเรากู้เป็นบาทเราได้แก้ไขไปหมดบทบทสิ้นไปแล้วนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
ภาระพวกนี้ที่จะมาดึงงบเรา quarter ละ ห้าหกสิบ ล้านก็น้อยลง นะครับแต่ใน
ครับ
operation ปกติเนี่ยนะครับ peak ของโรงพยาบาลในเครือเราเนี่ยนะครับจะเริ่มที่
ครับ
quarter quarter สามคือ peak สุดๆและ quarter สี่ก็สูงยังสูงอยู่แต่ยังไม่เท่า quarter สามส่วน
ครับ
quarter สองเนี่ยหลังจากพฤษภาคมเนี่ย สิ่งที่เราเปิดเกมรุกทั้งหมดไม่ว่าจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทำทันตกรรมซึ่งโปรแกรมมันเพิ่งเสร็จนะครับสิ่งพวกนี้มันจะก่อให้เกิดรายได้ต่อเนื่องไปอีกประมาณสักเจ็ดเดือน
ครับ ครับ
ซึ่งค่อนข้างสูงครับอันนี้จะเป็นตัวเสริมจากการรักษาพยาบาลนะครับ
อืม อา
แล้วก็เรื่องอีกอันหนึ่งที่เราทำและ backlog เยอะก็คือเรื่องโรคที่เกิดจากการนอนหลับ อันนี้สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนเนี่ยออกมาแล้ว
ครับ อืม เพิ่งออก
ก็คือเช่น
เพิ่งออกไม่นานนี้เองนะครับ
เราไม่นานแต่เราเราบุกไปแล้วนะครับเรามี
อือ อา
backlog อยู่เยอะนะครับแล้วเราเห็นว่าเราตรวจ การนอนหลับคือ Sleep Lab นะครับ
ครับ
แล้วจำเป็นต้องใช้เครื่อง Positive Pressure เท่าไหร่
ครับ
เราคัดกรองแบบละเอียดเราเห็นว่าตอนนี้สิ่งที่เราตรวจมา Positive จะใช้เครื่องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วที่เราเพราะฉะนั้นอัตราเบิกคืออะไรการตรวจนี้
ครับ
เจ็ดพัน บาท เครื่องสองหมื่น
ครับ
บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี backlog อยู่ในกระเป๋าอยู่ประมาณเป็นพันคนนะครับว่ามันจะ positive อยู่เท่าไหร่แต่สิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยเริ่มทำไปแล้วเนี่ยเราเห็นว่า
อืม
positive ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคัดกรองแบบละเอียดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรายรับอีกอันหนึ่งจาก
ครับ
coverage ที่เพิ่มขึ้นจากของในส่วนของประกันสังคม นะครับประกันสังคมปีนี้เป็นปีที่เขาเพิ่ม
ครับ
coverage ค่อนข้างเยอะและแต่มันจะไปโชว์ที่ quarter หลังจากเดือนห้าไปแล้วนะครับ
ครับ
มันจะโชว์ค่อนข้างเยอะทันตกงทันตกรรมมีโมบง mobile เนี่ยไปตอบโจทย์หมด Cancer Anywhere นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ต้องเรียนว่า ในปีเราก็ยังมั่นใจว่าปีนี้เนี่ยเราคงโตขา revenue ไม่ต่ำเอ่อสอง digit อยู่แล้วครับ
ครับ ถ้า ถ้าตัวเลขประมาณนี้ก็นั่นหมายความว่า ในลักษณะของการเติบโตในภาวะปกติก็น่าจะเป็นการเติบโต ที่สร้างสถิติใหม่ ไม่นับช่วงโควิดใช่ไหมครับ ถ้าเป็นช่วงปกตินี่ถือว่า ตัวเลขนี้สร้างสถิติใหม่
มันไอ้นั้นมัน abnormal ที่เรากิน abnormal มากๆเลยก็มันขายขึ้นไป
อาแน่นอน <chuckles>
สองหมื่น กว่าล้านนะฮะ
อา นะ ท่านมองว่าท่านมองว่า
นะครับอันนี้
ในระยะเวลาสัก เอ่อ ปีหรือ สอง ปีข้างหน้าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้าย ๆ อย่างงี้เกิดขึ้นมาอีกไหมครับ?
เออจริงๆแล้วเราต้อง เรียนเลยนะครับว่าไอ้ตัว climate change มันจะมาพร้อมกับโรคใหม่ๆนะครับ
อา
ขณะตอนนี้โค วิดมันเป็น variant ไปหมดแล้ว ซี เอ็น หนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับมันติดเยอะนะครับ
ครับ ครับ
เด็กในโรงพยาบาลก็ติดเยอะแต่อาการไม่รุนแรง
อืม
นะที่ที่เขากลัวกันคือติดอาการไม่รุนแรงแต่บังเอิญไปเจอในผู้สูงอายุที่มีกลุ่มแปดโรคเรื้อรังเขาเรียกหกศูนย์แปด
ครับ ครับ
แต่ในอนาคตบอกไม่ได้ท่านสังเกตนะอย่างปีนี้ร้อนหนาว มันรุนแรงหมดฝนตกน้ำท่วมท่วมมาเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนะครับมันมามาเยอะนะครับงั้นโรคระบาดเนี่ยพยากรณ์ไม่ได้แต่โรคพื้นฐานของการระบาดเนี่ยมันจะมาอย่างนี้นะครับเช่นไข้หวัดใหญ่
ครับ ครับ อืม
ตอนนี้ทุกคนก็พอเดือนเข้าต้นหน้าฝนก็ระดมกองทุนต่างๆก็ให้ฉีดอย่างประกันสังคมก็ให้ฉีดไข้หวัดใหญ่ ตั้งแต่เดือนหนึ่งพฤษภาคมไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมอะไรได้มันก็จะ
อืม
accumulate เข้ามาเรามีล้านกว่าคนมี active สักแปดแสนถ้าเรานะครับตัด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไข้อาจจะมี สามสี่ แสนคนท่านต้องฉีดให้หมดแล้วไป reimburse เขา จากกองทุนนะครับอันนี้ก็เป็นเค้กที่
ครับ อืม
ต้องทำจริงจังแล้วมันจะเพิ่มยอดขายอย่างเยอะแยะเลยครับหลังจากเดือนห้าไปแล้วครับ
อืม ครับ ก็ฟังดูแล้วก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว เพราะว่าหลังเดือน ห้า ไปแล้วเนี่ย จะมีการเติบโตหลาย ๆ ส่วน โดยเฉพาะประกันสังคม มี มีใหม่ ๆ มาเยอะเลยนะครับ เรื่อง Sleep Test ต่าง
ครับผม
ๆ Sleep Lab นะครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ท่าน ท่าน
ทีนี้
ครับ เรียนเชิญครับ
ทีนี้ผมมีเรียนนิดหนึ่งนอกจากคนไข้ คนไข้เงินสดทั่วๆไประหว่างผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน เป็นคนไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีนะครับเรามาตอบโจทย์อันหนึ่งที่เรามักจะเรียกกันในเครือว่าการอัปเกรดโรงพยาบาลให้มัน modernize
อืม
นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ใส่เทคโนโลยีในแนวลึกเข้าไปใส่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านลงไปอันนี้ทำให้โตมันเป็นเราเรียกเป็น
ครับ
reverse S curve ของของกลุ่มเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตึกเก่าๆของเราเนี่ยอายุบริษัทเราขึ้นปีที่สี่สิบเอ็ดนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ไอ้ตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งคนไข้ต่างชาตินะครับหลายๆท่านคุณรณกิจจะเห็นว่าขณะนี้ในประเทศไทยทั้งหมดจะมีประเด็นกับลูกค้าของคูเวต
ครับ อืม
คูเวตเอาคนไข้กลับบ้านเนื่องจากประเทศเขาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงทางระบบการเมืองนะครับโดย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 ชี้เขานะครับอันนี้ผมเชื่อว่าคำตอบในครึ่งปีหลังจะได้ออกมาเพราะเนื่องจากเราขายสินค้าเฉพาะคือศูนย์แผลเบาหวาน
ครับ อืม
นะครับศูนย์แผลเบาหวานเดิม
อา
ที่ Middle East สิบสาม ประเทศที่มาอยู่กับเราเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งก็คือคูเวตเบอร์สองคือซาอุดิอาระเบียซึ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยข่าวดีขณะนี้กำลังเซ็น
อ๋อ
เอ็ม โอ ยู เราทำตลาดมาติดต่อกันสองปีแล้วนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งก็มาอยู่กับเรา สองพัน กว่ารายแต่ ตัวซาอุเนี่ยต้องเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อ ออกออกไอตัวมาจากสถานทูต นะครับใบการันเตอร์ค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่เขาจะเซ็นถ้าเซ็นตรงนี้เป็นตลาดใหม่ซาอุเป็นตลาดใหญ่นะครับนะครับอันนี้ต้องเรียนแล้วอีกอันที่เราได้พิเศษมานะครับก็คือ
ครับ ครับ
คนไข้ลิเบียซึ่งเข้ามาได้แล้วเดิมทีมีปัญหาเรื่อง
ครับ
การขอ ขอเขาเรียกขอวีซ่าเพราะว่าไม่มีสถานทูตตรงต้องไปขอที่กรุงอังการาในในตุรกีขณะนี้ไหลเข้ามาแล้วครับคนไข้พวกนี้มาซื้ออะไรจากเรามาซื้อหนึ่งก็คือการแก้ไขเพราะเป็นเมืองที่รบกันกองทุนทหารเป็นผู้
ครับ อืม ครับ
support ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ไอ้ที่มาแก้ไขภาวะที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกล่างนะครับแล้วพอความเป็นจริงปรากฏที่คนไข้ส่งมานี้ก็มีอีกส่วนหนึ่งคือเราขาย ไอ วี เอฟ นะ
ครับ
เพราะว่าคนไข้พวกนี้จะไม่มี
อืม
sexual intercourse โดยธรรมชาติเพราะเขาทำไม่ได้
ครับ มี ไอ วี เอฟด้วยนะครับ
เราต้องหยุด ครับอันนั้น ไอ วี เอฟ ตอนนี้เราทำแล้วก็ทำให้กับเคสลิเบียก็ success แล้วตอนนี้ทุกคนก็ดีใจสถานทูตก็มี backlog ส่งมาให้เราแล้วส่งมาเพิ่มนะครับเขาต้องดูผลงานด้วยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่งที่เติบโตแบบรวดเร็ว
ครับ ครับ
ก็คือเมื่อสิ้นปีหกสิ้นปีของหกหกนี่นะครับคนไข้ต่างชาติเนี่ยยังเป็น
ครับ
Middle East สิบสาม ประเทศอยู่นะครับประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนไข้ที่โตเร็วที่สุดเนี่ยกลายเป็น
ครับ
ซี แอล เอ็ม วี ครับถ้าเราจะเห็นโมเดลของเรา
อ๋อ
ซี แอล เอ็มวีมาจากไหน
ในภูมิภาคนี้
ใช่ครับเรามี
อา
gateway รับ ซี แอล เอ็ม วี นะครับเช่นจังหวัดเชียงรายนะครับรับได้สองประเทศรับจากรัฐฉานประเทศพม่าก็คือท่าขี้เหล็กที่เรารู้จักกันนะครับเขาเปิดด่านคนไข้ทะลักเกินจาก
ครับ ครับ
projection ของเราไปอีกขณะนี้เนี่ยเราทำการจะขยายเกษมราษฎร์แม่สายเพื่อให้รองรับผู้ป่วยให้มากขึ้นนะครับส่วนในอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งแขวงบ่อแก้วของ
ครับ อา
แหล่งคาสิโนใหม่ตรงข้ามเชียงแสนนะเนาะของคุณเจ้าเว่ย
อา
นะเขาเป็น Exclusive Contract กับเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์คนไข้พวกนี้จะข้ามเฟอร์รี่มาฉุกเฉินจะมาอยู่ที่เราเกือบหมดที่มีพาสปอร์ตนะครับ
ครับ อืม
ส่วนไม่มีพาสปอร์ตตอนนี้เข้าประเทศไทยลำบากนิดหนึ่งเอาลงรายละเอียดนิดหนึ่งเขาจะย้อนกลับบินไปลงที่เกษมราษฎร์เวียงจันทน์
อา ครับ ครับ
เกษมราษฎร์อินเตอร์ที่เวียงจันทร์ครับคือเกษมราษฎร์ในเวียงจันทร์หรือตัวเกษมราษฎร์ที่อยู่กับลูกค้าคนจีนได้รับความนิยมดีครับ
อ๋อ อา อะฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นฐานของ
อืม
ซี แอล บี แล้วก็ยังมีที่ด่านคลองลึกตรงนี้ฟังก์ชันที่อรัญญประเทศนะครับฟังก์ชันเริ่มดีขึ้นมามากแล้วครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่าลูกค้าต่างชาติเนี่ยมันก็กระจายอยู่สามประเทศรอบบ้านเรายกเว้นเวียดนามซึ่งก็ไม่ใช่ลูกค้าหลักอยู่แล้วนะครับอย่างเกษมราษฎร์เวียงจันทร์ตามรูปเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้เนี่ย
ครับ อืม ครับ อา
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไทยลาวแต่คนจีนล่อเข้าไป
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อา
ถามว่าจีนมาซื้ออะไรมาซื้อการคลอดบุตรมาซื้อเรื่องวัคซีนมาซื้อเรื่องโรคหัวใจเราเปิดศูนย์โรคหัวใจที่นครหลวงเวียงจันทร์แบบสมบูรณ์แบบและทำผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจนะ
ครับ อืม
ซี เอ บี จี สองรายเป็นสองรายแรกของประเทศลาวครับ
ครับ โอ้ ฟังดูแล้ว ผมก็อึ้งเหมือนกันที่ได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมปริมาณมากมายขนาดนี้ว่า ภาพของ BCH นั้นไม่ใช่เป็นภาพของการรักษาที่เน้นผู้ประกันตน แต่ดูเหมือนจะก้าวไปสู่ระดับ High End แล้วด้วย แล้วก็หลากหลายในทั้งต่างประเทศ ซี แอล เอ็ม บี และประเทศที่เรานึกไม่ถึงนะครับ ในกลุ่มตะวันออกกลางแม้กระทั่งอินเดียด้วย เพราะฉะนั้นมองดูอย่างนี้แล้วผมคิดว่า BCH เป็นโรงพยาบาลที่ ที่หลายๆโรงพยาบาลต้องจับตาดูในเรื่องของการแข่งขันแล้วว่าไม่ธรรมดานะฮะ ทีนี้คำถามสุดท้ายก็คือว่าในเมื่อ BCH มีเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย อะไรที่ทำให้คนไข้เนี่ยจะต้องนึกถึงเราก่อน
ครับ
อะไรคือจุดเด่นที่ทำให้เขานึกถึงเราก่อนครับ
จริงๆแล้วนะครับถ้าเราไปเห็นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลของเราจะอัพเป็น
ครับ
one stop service แล้วจบที่ตัวเราเองเป็น tertiary care
อา
เกือบทั้งหมด
ใช่ครับ
อย่างที่ฉะเชิงเทราคุณรณกิจครับเราเปิดศูนย์โรคหัวใจแห่งแรกในจังหวัดฉะเชิงเทราถามว่าเราบริการลูกค้าของเรานอกจากบริการลูกค้าของเราท่านผู้ว่าก็อยากจะให้บริการลูกค้าคนอื่นด้วย
อืม ครับ
ของโรงพยาบาลอื่นที่ไม่มีศูนย์โรคหัวใจถามว่าสิ่งพวกนี้คือใช่นะครับมาเราก็ต้องมีจุดเด่นเป็น
ครับ
one stop service แล้วเป็นในแนวลึกมากยิ่งขึ้นไอ้ตัวนี้เพราะว่าคนไข้ไม่เสียเวลามาถึงก็เจอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยนะครับแล้วก็ผสมกับการส่งเสริมป้องกันโรคในรายบุคคลเป็น personal health care อันนี้มีความสำคัญมากนะครับมันจะพยากรณ์ป้องกันอนาคตเลยเช่นครอบครัวเราเป็นมะเร็งเต้านมเราก็ให้เขาเลี่ยงแล้วเจอกันแต่เนิ่นๆเขาควรเฝ้าระวังไม่ใช่มาเจอระยะที่สามระยะที่
ครับ ครับ ครับ
ชีวิตก็หมดแล้วลำบากแล้ว
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งสิ่งหนึ่งที่จะกระตุ้นเรารู้ว่าสภาวะเศรษฐกิจของภาพรวมของประเทศเรา
อืม
จี ดี พี เราอาจจะโตไม่เยอะอาจจะมีปัญหาเรื่องการย้ายแหล่งผลิตไปอยู่ประเทศที่ถูกกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เรากระตุ้นกับลูกค้าแล้วเราคิดว่าน่าจะได้ผลคือเพิ่มกำลังซื้อโดยผ่านบริษัท
ครับ
insurance แบบ Exclusive เพราะฉะนั้นลูกค้า
ครับ
insurance เราโตเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ
ครับ อืม
เพิ่มกำลังซื้อแต่คนไข้ที่
อา
out of pocket ที่จ่ายเองก็โตนะครับเพราะฐานที่เรา
ครับ
maintain อยู่เพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยคนไข้ของเรา เอ็นไม่ได้หายไปไม่ใช่เกิดจากการ
อืม
adjust pricing หรือปรับราคานะครับ
ครับ
แต่ปีนี้จะเป็นปีพิเศษอันหนึ่งที่สามปีมาแล้วสองปีกว่ามาแล้วเราไม่ได้ปรับ fine tune เรื่องราคาสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเพราะฉะนั้นในต้น
อืม ครับ
quarter สามก็จะมีการ adjust pricing ของสิ่งที่มันจุนพวกนี้ไม่ว่าค่าสาธารณูปโภคค่าอะไรอะไรพวกนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ก็ฟังดูแล้วก็ถือว่านี่คือจุดเด่นหลักๆเลยของ BCH เรานะฮะ แล้วก็ได้ข้อมูลข่าวสารมาวันนี้ค่อนข้างครบถ้วน คุยกับท่านครึ่งชั่วโมงคงไม่พอแน่ เดี๋ยวต่อไปคงต้องเรียนเชิญท่านมาสัมมนากับเราแหละเราคงต้องใช้เวลาคุยกันเป็นชั่วโมงนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์เฉลิมหาญพานิชนะท่านผู้บริหารสูงสุดของ BCH เป็นอย่างมากครับที่ได้ให้เกียรติกับเรา วันนี้คงต้องขออนุญาตฝากท่านไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็เราเรียนเชิญท่านในโอกาสหน้าครับ วันนี้กล่าวขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณรณกิจครับ
ครับสวัสดีครับ